Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงแหล่งกำเนิดแสงกันก่อนนะคะ แหล่งกำเนิดแสง ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพื้นฐานที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตบนโลก เวลากลางวัน สิ่งมีชีวิตทั้งพืช สัตว์ และมนุษย์ ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ช่วยในการดำรงชีวิต แสงจากดวงอาทิตย์เคลื่อนที่เป็นแนวตรงมายังโลก แหล่งกำเนิดแสงแบ่งออกเป็น2ประเภทดังนี้ค่ะ แหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติ เช่น แสงจากดวงอาทิตย์ แสงจากฟ้าผ่า แสงจากหิ่งห้อย แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้น เช่น แสงจากหลอดไฟฟ้า แสงจากไฟฉาย แสงจากเทียนไข เรามาลองทำแบบฝึกหัดการจัดจำแนกประเภทของแสง โดยใช้แหล่งกำเนิดแสงเป็นเกณฑ์พร้อมกันเลยค่ะ แสงเหนือเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติค่ะ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติค่ะ หลอดไฟฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ หิ่งห้อย เป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติค่ะ ไฟแช็ก เป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ โทรศัพท์เคลื่อนที่ เป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ แหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ ไม้ขีดไฟ เป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ พลุ เป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นค่ะ ดาว เป็นแหล่งกำเนิดแสงประเภทใด คำตอบคือ เป็นแหล่งกำเนิดแสงตามธรรมชาติค่ะ